มันงามมันผุ่นดีเนาะ
หางัวมันนี่บ่ทันถึกมากมีแต่นี่ล่ะ
เออ แย่งอยู่เบิดมือแล้วเนาะขันโตมากเนาะ
ว่าเฮาซ้ำหนึ่งเฮาก็เมื่อนอนเฮือนนี่เฮาหมดนี่เฮาบ่เมื่อนอนนี่เฮา
เออ
คือทอดมันนะ
เออ
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไร ไม่ทุกข์ใจมันเด็กหัดใหญ่ในลานก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัว พอรู้ตัวก็รักเธอเม็ดใจก็แค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็แค่เด็กบ้านบ้าน
มื้อนี้นะคะแม่ตายพามาเบิ่งงัวงามๆนะคะงัวของแม่ไล่นะคะบ้านโตนดเฮานะคะ แม่ไล่เพิ่นซื้องัวตัวนี้มานะคะ49,000นะคะ พี่น้อง เพิ่นได้มานี่ มาหอดบ้านนะคะ เขาให้ไปเลยนะคะ55,000นะคะ พี่น้องแต่เพิ่นบ่ขายนะคะ เพิ่นอยากเอาไว้ก่อนนะคะมื้อนี้แม่ตายได้มีโอกาสนะคะพามาเบิ่งนะคะ งัวเพิ่นงามนะคะ หนาดีนะคะ พี่น้องได้ราคาดีแม่ตายว่า งัวงามดีนะคะ แม่ซื้อมาเท่าไรคะตัวนี้
449
49ไปได้มาจากไสคะแม่ หนาดีเนาะ
ได้ใกล้ๆนี่ละ
จักลูกแล้วแม่
ลูกแรก
ลูกแรกเพิ่นผสมหยังเกาะ เพิ่นท้องแม่นบ่
สม ในบ้าน
ผสมในบ้าน ติดมา น้ำท้องแม่นบ่บ่ได้ผสมเอง
ติดมาน้ำเขา
เฮ้ยหนาดีคักพี่น้อง ท้องจักเดือนคะแม่นี่
มาน้ำเขามัน4 เดือน ระวัง5 เดือน6 เดือน ให้เกียรตินี่แหละ
ถือว่าซื้อได้ถือเด้เนาะ49
49 วัน ค่าเหมามาอีกเขามาส่งอีก300มันเป็นอะไร เป็น5,000 กว่าโอ้ย50,000 กว่าหุ่นละ แต่ว่า
เลี้ยงตัวแรกบ่คะแม่นี่กำลังลองเลี้ยงแม่นบ่หรือจังใดแม่เลี้ยงมาโดนยัง
เลี้ยงมาหลายตัวละขายไป มันบ่ได้มากจักเทียนะ ตัวนี้ได้มากก็เลยอัน
เลี้ยงมาขายไปมาตัวนี้ถูกใจว่าติ
ถือใจ <laughs> ถือใจเลยเอาเลี้ยงลองเบิ่ง
เออ ก็งามดีอะ
แต่ว่าคิดไว้ว่า ถ้ามันตกลูกมากก็สิอยู่ในพุ่นล่ะสูงเติบอยู่
70แม่นมันต้องรุ่นพุ่นตา
คิดว่า ให้เบิ่งลูกมันก่อน
แม่น
สิหามาใส่อีกตัวหนึ่งเป็นคู่มัน
เออ
นั่นก็ เลี้ยงได้จัก
มันหนาดีหนูว่ะ
4-5 ปีก็คือมันเลี้ยงเจ้าของได้นะ
แม่น มันงามมันขุ่นดีเนาะ
ว่า หางัวมันนี่บ่ทันถึกมักมีแต่นี่ล่ะ
เออ แย่งอยู่เบิดมือแล้วเนาะคันโตมากเนาะ
ว่าเฮาซ้ำหนึ่งเฮาก็เมื่อนอนเฮือนนี่เฮาหมดนี่เฮาบ่เมื่อนอนนี่เฮา
เออ
คือทอดมันนะ
เออ
มันคือนอน คันหูเมื่อขึ้นก็ฟังเสียงกระดิ่งดังปิ้งปิ้งอ้าวอยู่อยู่เว้ยวะ
เออ
คันไก่ฮ้องก็สาดไฟใส่มันก็ติง
เออ
เขาเมื่อว่าไดคือ นวดมันนี่
มันก็งามอีหลีแหล้วเนาะ
แม่น
ขาหยังให้เนาะ
โอ้ยเฮาหางัวมัน
ขนาดมันบ่อ้วนแห้งปานใดเดะนี่มันยังลงแหน่อยู่แต่มันยังงาม มันบ่ทันเต็มดีปานใดมันยังใหญ่ปานนี้หนูว่า
เนาะมันยังสิใหญ่ไปหน้าอยู่
แม่น
ลูกสามจังสิห่าง
เออ
จังสิถอยลง
อืม
เอ้ยหาเล่มหยา
ใช่ค่ะ
ของก็เลยได้ขายสั่งขายให้ในบ้านนั่นละ
บ้านนั้นเอาอ่ะ
เจ้าของแค่ผมได้เบิ่งกันได้ของคนว่าสิเอากันเนาะเพราะว่าเป็นแม่ลูก
นอนตะขี่ไว้อยู่นี่
เขาว่าตลาดนัดอยู่หม้องการสร้างเปิดหนูนำไปฮอดพู้นมื้อวานหนูสิไปถ่ายรูป
วัน
บ่เปิดจ้อย
เสาร์วัน
ตลาดนัดอยู่พี่ตลาดนัดถ้าพี่บ่เปิดบ่มีโซนนี่บ่มี
โอ้วัน อังคารวันศุกร์
ทางพี่
ขี้เด็ก
ขี้เหล็กมันไปทางไหนแม่
ไปตั้งอันนี้เลย
ไหน
พุ่นเด้อไปทางบ้านดุม
บ้านหนองดุม
บ่ไปหนีไปเขาบ้านเขา บ้านนรงค์ เขาบ้านนรงค์เขาอีสานเศรษฐกิจขี่หอดต้มไปเลยผมมีหมองจอดเลยหอดบ่งัวเลย สองสามบ้านนั่นเด้ออกไปจากบ้านนะเฮาไปบ้านตะเครือ
บ้านใดแน่เกาะโอ้ยไอ้วันหยังเกาะ
นะ
วัน
วันอังคารกับวัน
ข้านกับวันศุกร์
วันอังคารกับศุกร์
บ่แม่นวันอันนั้นนาลังกาเลยบ่
หนูสิไป
อ๋อบ่ได้ไปพุ่น
ไปนี่ละไปตะเครือออกไปนี่ไปหาบันนรงค์
ออกไปตะเครือวิตะเครือก็เลี้ยวบ้านนะลงเลี้ยวบ้านนี่น้อยก็ไปเขา
เลี้ยวขวา
อีสานเศรษฐกิจยิงไปเลย เขาไป
สอถามหมองไว้นะคะพี่น้องเดี๋ยวแม่ต่ายสิพาไปเบิงตลาดงัวน้ำขุ่นนะคะอยู่แถวบ้านขี้เหล็กเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะแม่ต่ายสิพาไปเบิงเปิดราคางัวช่วงนี้นะคะช่วงหลังโควิดว่าสิถูกสิแพงนะคะติดตามแม่ต่ายได้นะคะ จังใดนะคะคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ